รถถังเป็นยานรบหุ้มเกราะติดตีนตะขาบที่ถูกออกแบบมาเพื่อใช้ในการรบที่แนวหน้า ซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างความคล่องตัว การรุกและการป้องกัน นับเป็นยุทโธปกรณ์หลักในการทำสงครามรุกพื้นที่สำหรับกองทัพบก ถูกคิดค้นและใช้มาตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่หนึ่งรุ่น Mark โฟร์ Tank สัญชาติอังกฤษ เปิดตัวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด เพื่อใช้มันสนับสนุนฐานราบในการฝ่าทะลุแนวสนามรบซึ่งในปัจจุบันมีการผลิตออกมาหลายรุ่นมากมาย เพื่อแข่งขันในตลาดโลกอาวุธ ด้านศักยภาพของตัวรถถัง แต่ในปี สองพันยี่สิบสี่ มีหลายคำถามมากมายว่าจริงๆแล้วรถถังยังจำเป็นอยู่อีกไหม เพราะด้วยการใช้เทคโนโลยีไร้คนขับเข้ามาช่วยในการปฏิบัติภารกิจมากขึ้น อย่างโดรนควบคุมทิ้งระเบิด รถลำเลียงพลไร้คนขับ รถลำเลียงเสบียงไร้คนขับ ทำให้บทบาทของรถถังถูกลดทอนลงอย่างมากคุณผู้ชมคิดว่าอย่างไร ลอง Comment มาพูดคุยกันครับ โดยการเปิดฉากโจมตีระหว่างอิสราเอลและอิหร่านล่าสุดนั้น ทั้งสองประเทศล้วนมีแสนยานุภาพอันดับต้นๆของโลก และแน่นอนว่าด้านยุทโธปกรณ์ต่างก็ไม่น้อยหน้ากันเลย ซึ่งภาคส่วนกองทัพอิสราเอลได้มีการพัฒนาผลิตรถถังรุ่น Merkava Mark V นับเป็นรุ่นล่าสุดทั้งใช้เองในกองทัพและส่งออกขายให้แก่พันธมิตร และภาคส่วนกองทัพอิหร่านเองก็มีรถถังรุ่นกันดอหรือคาราเป็นรุ่นที่มีการผลิตใช้งานเองภายในกองทัพ เราจะพาคุณผู้ชมไปดูว่ารถถังสองรุ่นของทั้งสองประเทศนั้นจะมีศักยภาพในการสู้รบมากขนาดไหนหากอิหร่านหรืออิสราเอลทำการเปิดฉากรุกภาคพื้นดิน Merkava Mark ไฟว์ รถถังประจันบานหลักของกองทัพอิสราเอล ได้รับการยกย่องว่ามีศักยภาพระดับแนวหน้าการพัฒนารถถังไม่แพ้รถถังของมหาอำนาจชาติตะวันตก การพัฒนาคิดค้นเริ่มมาจากเหตุการณ์หลังจากอังกฤษปฏิเสธขายรถถังรุ่นชีฟเทนให้แก่อิสราเอล โดยอิสราเอลนำประสบการณ์โดยตรงในสนามรบอันโชกโชนมาปรับใช้กับรถถังรุ่นนี้คุณสมบัติของรถถังเมอร์คาวาจึงต้องใช้งานในพื้นที่กันดารได้ ราคาไม่สูงและซ่อมบำรุงได้รวดเร็ว รถถังเมอร์คาวาเริ่มการพัฒนาขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ และได้มีการเข้าประจำการในกองทัพตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ในชื่อรุ่นเมอร์คาวา Mark วัน ถูกนำมาใช้อย่างกว้างขวางครั้งแรกในสงครามเลบานอนปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ชื่อเมอร์คาวามาจากชื่อโครงการพัฒนาแรกเริ่มของ ไอ ดี เอฟ ชิ้นส่วนของเมอร์คาวาไม่ว่าจะเกราะระบบอิเล็กทรอนิกส์เซ็นเซอร์พัฒนาและผลิตขึ้นภายใต้กองทัพอิสราเอลเกือบทั้งหมดเมอร์คาวาได้รับการออกแบบมาเพื่อการป้องกันสูงสุดแก่พลขับดังนั้นเกราะด้านหน้าจึงได้รับการเสริมความแข็งแกร่งและวางเครื่องยนต์ไว้ที่ส่วนด้านหน้าของรถถัง ซึ่งแตกต่างจากรถถังอื่นๆเพราะส่วนใหญ่มีการวางเครื่องยนต์ไว้ด้านหลัง การวางแบบโครงการพัฒนาวิจัยปัจจัยหลักของการพัฒนาประกอบด้วยการซ่อมแซมความเสียหายจากการสู้รบอย่างรวดเร็วความอยู่รอดความคุ้มทุนและสมรรถนะแบบออฟโรดมีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองสูงสุดความแกร่งของเกราะที่ถูกออกแบบภายใต้ประสบการณ์รบอันโชกโชนในสงครามทั้งในประเทศและนอกประเทศ ซึ่งในปี สองพันยี่สิบสาม Merkava Mark Five Barak นับเป็นเวอร์ชันล่าสุดที่ถูกใช้งานจริงในสงครามอิสราเอล โดยการเปิดเผยสเปคของ Mark Five นั้นยังไม่ค่อยมีมากนัก เพราะงั้นจะยกสเปคใกล้เคียงอย่าง Mark โฟร์ มาให้รู้ถึงประสิทธิภาพของ Merkava Mark โฟร์ มีระบบควบคุมการยิงแบบใหม่ของบริษัท เอลออฟ เรียกว่า Night Mark โฟร์ การออกแบบชั้นเกราะคอมโพสิตที่เคลือบโดยโลหะเจียวผสมเซรามิก เหล็กกล้า และนิกเกิล ออกแบบเป็นเกราะลาดเอียงแบบแยกส่วน เพื่อให้รถถังได้รับการซ่อมแซมที่รวดเร็ว และกลับเข้าสนามรบให้เร็วที่สุด กระสุนถูกเก็บไว้ในที่เก็บกันไฟ ซึ่งลดโอกาสที่กระสุนจะระเบิดเมื่อถูกความร้อนเกิดไฟไหม้ในรถถัง นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงรูปร่างของรถถัง การทาสีที่ไม่สะท้อนแสง หรืออะไรที่ทำให้เกิดจุดเด่นในสภาพแวดล้อม และไอเสียเครื่องยนต์ที่ผสมกับอากาศทำให้เกิดภาพความร้อนที่ข้าศึกสับสน โดยเป็นโครงการที่นำมาจากกองทัพอากาศอิสราเอล เพื่อให้รถถังตกเป็นเป้าหมายได้ยากขึ้นในจอเรดาร์และตรวจจับความร้อนของศัตรู Mark โฟร์ มีระบบจัดการสนามรบด้วยดิจิตอลของบริษัทเอลบิทเป็นระบบที่ใช้ข้อมูลจากเป้าหมายและ ยู เอ วี ในสนามรบมาแสดงข้อมูลบนจอสี และยังส่งต่อรหัสข้อมูลไปยังหน่วยรบอื่นๆที่มีระบบจัดการสนามรบดังกล่าว ติดตั้งปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร มีความสามารถในการยิงกระสุนได้หลากหลายกว่า อย่างกระสุนระเบิดแรงสูงต่อต้านรถถัง และกระสุนฮอบบิทที่ใช้ในรถถังปืนใหญ่อัตราจร เอฟ วี สี่สามสาม ขนาดกระสุนเพียง หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร รวมถึงกระสุนเจาะเกราะด้วยพลังงานจลน์ โดยใช้แมกกาซีนแบบหมุนกึ่งไฟฟ้าที่บรรจุกระสุน สิบ นัด นอกจากนี้ยังมีปืนกลขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร ที่มีขนาดเล็กกว่าเพื่อจัดการเป้าหมายที่เป็นยานพาหนะ หรือทหารที่ลอบโจมตี การพัฒนาต่อๆมาหลายรุ่นทำให้รถถังเมอร์คาวา Mark Five มีประสิทธิภาพผ่านการทดสอบ และถูกจัดให้อยู่ top สิบ รถถังที่ดีที่สุดในโลก ออกแบบและผลิตโดย Mantech Company เปิดตัวเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า มีการผลิตไปมากกว่า สามร้อยหกสิบ คัน สำหรับรุ่น Mark โฟร์ มีมูลค่า สามล้านห้าแสน ดอลลาร์สหรัฐ หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ล้านบาท สำหรับการซื้อขายภายในประเทศ และ ห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาท สำหรับการซื้อขายภายนอกประเทศ มีขนาดความยาว เก้า เมตร ศูนย์สี่ เซนติเมตร รวมความยาวปืน กว้าง สาม เมตร เจ็ดสิบสอง เซนติเมตร มีความสูง สอง เมตร หกสิบหก เซนติเมตร ระยะห่างใต้ท้องรถถังถึงพื้นดิน สี่สิบห้า เซนติเมตร มีน้ำหนัก หกสิบห้า ตัน บรรจุกระสุน สี่สิบแปด นัด ใช้พลขับ สี่ คน ประกอบไปด้วย ผู้บัญชาการ พลขับ พลปืน พลโหลดกระสุน ติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซล เทอร์โบชาร์เจอร์ เอ็ม ที ยู แปดแปดสาม สิบสอง สูบ ให้พละกำลังสูงสุด หนึ่งพันห้าร้อยหนึ่ง แรงม้า และกำเนิดกระแสไฟ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเก้า กิโลวัตต์ ติดตั้งทั้งรุ่นที่ สี่ และรุ่นที่ ห้า บรรจุน้ำมัน หนึ่งพันสี่ร้อย ลิตร มีระยะทำการ ห้าร้อย กิโลเมตร ทำความเร็วสูงสุด หกสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง บนพื้นถนน และความเร็วสูงสุดในทางออฟโรด ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง และนี่คือศักยภาพของรถถังเมอร์คาวา สัญชาติอิสราเอล กันดอหรือคารา รถถังประจันบานหลักของกองทัพ อิหร่าน เป็นรถถังที่อิหร่านผลิตเองในระยะเวลาประมาณเพียง สามร้อยห้าสิบแปด วันเท่านั้น โดยก่อนหน้านั้นอิหร่านได้ประกาศไปก่อนแล้วว่ากำลังพัฒนาสร้างรถถังหลักแบบใหม่ที่ชื่อคารา มีความร้ายกาจเทียบเท่ากับรถถัง ที เก้าสิบ ของรัสเซีย หรืออาจจะมีศักยภาพมากกว่า การให้กำเนิดคาราโดยหลักเดิมแล้วได้มีการเจรจากับรัสเซียเพื่อขอใบอนุญาตในการพัฒนาเทคโนโลยีการผลิตรถถัง ที เก้าสิบ เอ็ม เอส ของรัสเซีย แต่ก็ต้องประสบกับความล้มเหลวในการเจรจาทำให้การพัฒนาคารามีพื้นฐานมาจาก ที เจ็ดสิบสอง ที่ผลิตตั้งแต่สมัยสหภาพโซเวียต การพัฒนาคาราพยายามที่จะรวมองค์ประกอบของ ที เก้าสิบ รัสเซีย ผสมผสานกับ เอ็ม วัน แอบรามของอเมริกา และรวมถึง Challenger ทู ของอังกฤษ อย่างไรก็ตาม จากการรายงานของสื่อประเมินว่าคารามีประสิทธิภาพด้อยกว่ารถถังสามรุ่นที่เอ่ยมา และอธิบายให้เข้าใจอีกว่าศักยภาพของคารามีประสิทธิภาพมากกว่า ที เจ็ดสิบสอง สมัยสหภาพโซเวียตเพียงเล็กน้อย โดยมีส่วนประกอบเพิ่มเติมแค่บางส่วน และอุปกรณ์บางอย่างที่จำลองตาม ที เก้าสิบ เอ็ม เอส แม้จะมีรูปลักษณ์คล้ายคลึงกับ ที เก้าสิบ แต่อิหร่านก็ปฏิเสธข้อกล่าวหาความร่วมมือของรัสเซียในโครงการนี้ ประสิทธิภาพของคาราที่มีการเปิดเผยออกมา คาราคาดว่าจะติดตั้งเกราะคอมโพสิตอิหร่านรุ่นล่าสุด มีอุปกรณ์รบกวนสัญญาณ สี่ อัน โดยแต่ละอันประกอบไปด้วยเครื่องรบกวนแสงแบบไฟฟ้า และตัวรับคำเตือนด้วยเลเซอร์ สาม ตัว ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของระบบป้องกันแบบ Active Soft Skill ตัวรับสัญญาณ พี แอล ดี เอส เอส หนึ่ง สามร้อยหกสิบ องศา เมื่อถูกล็อกเป้าด้วยเลเซอร์ พร้อมใช้งานโหมดตอบโต้ด้วยเครื่องยิงควันเพื่ออำพรางตัว อาวุธหลักของคาราประกอบด้วยปืนลำกล้องเรียบขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร สอง เอ สี่หก ที่ติดตั้งเครื่องสกัดควันและปลอกระบายความร้อน ติดตั้งปืนกลโคเอ็กเซียลขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร ปืนกลอัตโนมัติควบคุมจากระยะไกลขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร ติดตั้งอยู่บนหลังคาป้อมปืน เมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันสิบเจ็ด หลังจากที่คาราถูกเปิดเผยต่อสาธารณะ เตหะรานได้ประกาศว่าจะเข้าสู่การผลิตจำนวนมาก ออกแบบและผลิตโดย บานิฮัสซิม Defense Industrial Complex เปิดตัวเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด มีการผลิตไป แปดร้อย คัน ในส่วนมูลค่าไม่มีการเปิดเผยที่แน่ชัด มีความยาว เก้า เมตร เจ็ดสิบแปด เซนติเมตร รวมความยาวปืน ความกว้าง สาม เมตร เจ็ดสิบ เซนติเมตร มีความสูง สอง เมตร ห้าสิบ เซนติเมตร มีน้ำหนักโดยรวม ห้าสิบเอ็ด ตัน ใช้พลขับ สาม คนประกอบไปด้วย ผู้บัญชาการ พลขับ พลปืน มีการเปิดเผยข้อมูลไม่มากนักเกี่ยวกับเครื่องยนต์ โดยแหล่งข่าวในอิหร่านอ้างว่าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลที่ให้กำลังเพียง หนึ่งพัน แรงม้า สิ่งนี้สร้างความสงสัยให้กับนักวิเคราะห์ เพราะ หนึ่งพัน แรงม้าไม่เพียงพอสำหรับการขับเคลื่อนรถถังอย่างคารา ซึ่งมีน้ำหนัก ห้าสิบเอ็ด ตัน ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ตามที่นักวิเคราะห์บางคนระบุว่าหากเครื่องยนต์มีกำลัง หนึ่งพันสองร้อย แรงม้า ก็อาจจะเป็นเครื่องยนต์ที่จัดหาโดยรัสเซีย หรือผลิตภายใต้ใบอนุญาต จากการรายงานอาจจะมีความเร็วสูงถึง เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และอาจจะมีระยะทำการ ห้าร้อย ถึง ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร และนี่คือศักยภาพของรถถังคารา หรือกันรอ สัญชาติอิหร่าน แสนยานุภาพกองทัพทั่วโลกและสถานการณ์สงครามจะเป็นไปอย่างไร เพื่อไม่พลาดข้อมูล อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ